เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปกินปลาอยู่แคมห้วยกลางปลาแต่ว่าบ่ได้ขี่รถ l a m b o r ี h i n i ไปเด้อย่างเอาอุปกรณ์พร้อมคนพร้อมจะเบิ่งอสมุนเฮายางคักหาประกันบ่ดูนมาสิได้กินปลานี่นะไรข้าประกันก็ขาดด้วยเออข้าวปลาดองก็ขาดไปเด้อบริมีแนวกินเด้อคำโบราณปลาหนิเด้อยังหมอไปเลย นี่หมอเขามาอยู่ทั้งหมอทั้งเขาทั้งถวยเกียมพร้อมสิไปกินปลาว่าม่ตันปลาไว้ได้เลยมัอไม่ไม่ไม่เราใจ ไหวอยู่วะไหมไหวแต่ว่าสภาพเขานี่เป็นแต่สิบวไหวเด้อยงางเข้าเดียวก็คือบ่มเมื่อยเมื่อยเอาแถวว่าแต่ว่าเด็กหน่วยนี่ยวุ้ยเห่าเป็นหา่าเดี๋ยวพกักกคนจะเข้าวนึงเนะ่ยก็สิยางโตเพราะว่าห่วยที่เข้าสิผพ้าไพปนี่ก็ใกล้เติบอยู่เด้อปกติแล้วก็สิขี่รถแลมโบกินีไปนะคะแต่ว่าช่วงนี้ทางมันบ่ค่อยดีปานใดขี่ไปบ่ได้เด้มต้องขี่ย่ำแล้งจังไดย่างมาที่นี่ ไปไปไังว้ยเอาสวิงก่อนเทามากเลยกย่างไปใช้ไก่ลำบากปะที่นี่มันมือไยตอนไว้สรุ่นกับหาวอยู่ไว้เท่านี่ว่าปันไา ไปย่างย่างย่างเล็กๆเข้ากับหาวขนาดมาส่วนตั้งแต่เสาๆคุณ งซื้อไปเลยแหละก็เลี้ยวกัวปลายยางโอ้ยท่านบม่ผ่ออีเมย์มันอยู่เทียงยก็เลยว่าสิลงทางพากันยางไปเลยเว้ยเล็กๆเข้าก็ได้เราบอกว่าให้งยางซื้อไปเลยแล้วก็เลี้ยวกัวมันก็สิมีทางขึ้นเขาว่ะขึ้นขั้นใดมาสันดีเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดหัว่วตันง่วน เห็นนะบอกคันไดนะปลายางมาถือกแล้วบัดนี้ตัวแปวอะไระ่อ้ว อันนี้ได้ยินเสียงน้ำบ่อกเสียงไ่เสียงไก็หองน้อยูมีไปเสยงไง่ไปเสียงไงคนนียงน่อยนะเสียงเสโอ้เสีน่อยโอ้ยเจ้ามตนเสียงน่อยกูย่าดีสิไหนามไปเลยเนดีเื้อหนึ่งไว้เลยปิ้งไปมารหาน้ำน่ย ยังล่ะอย่าไปจับมันยังออกมาทางหน้าว่าขุนท่างปไดนปกติแล้วก็สิไปทังในบ้านแต่ว่าพอดที่วานัดกันออกมาทางหน้าเพราะว่าดูนมันสิไปเอาเบ็ดยิงปลาอยู่หน้าเพลนกายพยางไปทางเื้องนั้นส่วนเท่ากับยางมาทางเว้องนี้เพราะว่าทางหน้าเพลนกัน ไกลก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวยงางรัดมาทางวันนี้ก็เลยว่าพากันมุ่งถีบมุ่งแดนอยู่แต่ว่าก็ได้ยินเสียงน้ำเดี๋ยวล่ะก็คือสียูบย่บไกลบบไกลจากมองนี้ล่ะ

มีแต่ผูเสียวซ่านได้มานั่งก็ได้คิดกันเรื่องทางไปอยู่ผู้นีอยากไปทางนั้นผู้นั้นอยากไปทางนีู่้นีกะว่าเมนผู้นันกะว่าเมน มาไว้แล้วนั่งพักก่อนพูยเน,นี่ยบอกออกไปทางในบาทกันยากวะเนี่ยบอกจื้อทางเลยเฮ้ยท่ายางทางในบาทนี่ยหอดเ,อเออดร็บป่ะเนี่ยไม่ใช่อีกโอ้ ไปยางน้ำมัน้ยคนณหูจักทางเพราะว่าแยกไปเอาอันปืนยิงปลาน่ะ้าอยน้อยไปน้อยโลน้อจ้าตอนเมื่อยังทางรึโอเคยังน้ำทางอ่ะตอนนี้นะยังปลาเบาไว้แล้ว

หอด่เด้อบัดนี้ปริวีวานัทีมงานมาทางเมืองนี้น้า <Yeah. S 1> ไปคนละทาง <laughs> แต่ว่ามาเจอกัน <Yeah. S 1> อยู่ปลายทางจ้าเฮ้ย ขายอยู่ส่วนนี้ป้าโทัโท่ระวังในรถสูน้ำแห้งเป็นแห้ง